เลยเขาจะเล่นต่อแล้ว
ลงไปเลย
เออมา
ลงไปเลย
จะได้เล่นไป
ตัวคนหนึ่งลงไป
เออเขาจะได้
ชาลีลง
มาแม่หนูเช็ดให้โอ้ยาย
สามเจ็ด
เจอกัน
บอก
สูงนะสูงสูงนะ
บอกสองร้อยบอกสองร้อย
ไม่บอกจ้า
นั่นเขาญาติแล้วนั่น
แม่เสือไปหาผู้ชายเลยแม่
อุ้ยมือเซ็ตเหรอ
มือเซฟตี้
โอ๊ย
มือเซตอันดับหนึ่งของโลก เก่งเข้าวีนค่ะ
โลกหยัง
อีดอกยกมือบล็อกที่ถึงไหม ไม่ต้องโดด
เอาเร็วๆมือเร็วเร็ว
พอค่ะ
มาอีกแล้วนะ
เสียงต่ำ
ย่านบอกเลยวิน
สามหนึ่ง
สวยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าว
ตั้งแบบนี้เด้อตั้งแบบนี้
อายผู้ชายเนี่ย
ไม่หนักตีมาใกล้ตัว
อายผู้ชายเนี่ยอ้า
บล็อกบล็อกบล็อก
ผมวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย
สายน้ำสายน้
เออจะทูนดีกว่า ก็บอกว่าบอลแรก
เซตคนใหม่ก็มาแล้ว
ได้ทุกลูก
คนมีค่าแบบนี้ไหมต้องแจกทิปนะ
อ่ะเร็วเร็วแม่มืดแล้ว
นี่มันได้สูงนะเพราะมันได้
แล้วเดี๋ยวเรามาอยู่หนาบอลบอลบอลอ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็วแม่
ใครชนะเส้นนี้ไปรับถ้วยนะจ๊ะ
เอาทำไมไม่ลอง
แม่บอกเก่ง
ไม่เกี่ยวหรอกโกไม่โกก็ต้องรับไว้ก่อน
หมดใช่วะ
ไป
โอ้ยดูแล้วพออยู่
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวออก
ก็ไม่ตีแล้วเนาะ
มองเห็นต้องมองเห็น
มีแต่ผู้ แล้วมองไปเห็นน่ะ
อันอย่างอื่นน่ะ คือมองเห็นดีแท้
ได้อ้าวอ่าบอลไปเลยบอลไปเลยใครเก็บบอลให้หน่อยเร็วเขาจะได้เล่นอ่ะมันมืดน้องเล่
มองดิ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเร็วเล่นสนุกสนุก
จี้กระเทยเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะ
ลงจ้าเจ็ดห้า ขอสปอร์ตไลท์ด้วยค่ะ
ฝั่งนี้เล่นห้าคนนะคะ
ลงไปข้างล่างหน่อย
ไม่ข้ามจ้าหกเจ็ด
เธอไปหาผู้ชายนะ
ไม่มีผู้ชาย
นั่นแหละโอ้
นั่นไงผู้ชาย
เย้ว
ระวังระวัง
เย้ว
ว้ายมาตอนมืดกูกันเปิดอย่างสตาร์ทรถถ่าเดี๋ยวมาใจกู
เดี๋ยวฉันจะจับฟาวนะ จับฟาวผม
ได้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 
มาแล้วมาแล้ว
อย่าเอาหนาลาบเลือดจมูกนะ
จมูกจะหักไหม
ใครชนะเดี๋ยวจะไปเอาถ้วยมา เออจะยืมถ้วยวัดมาก่อนมามอบ
โอ๊ย
ว้าวผู้ชายผู้ชายผู้ชายกันนะ
ผู้ชาย
ผู้ชายโดนตบค่ะ
ไปดูสิ
ปฐมพยาบาลด่วนเรียงไปเรียง
จะรีบไปดู
นมแตกแล้วมั้ง มาเสิร์ฟเอง
เซเว่น
เอาแพทย์พยาบาล
อุ้ยผู้ชายนมแตกหรือเปล่า
ปฐมพยาบาลเร็วๆเออไป
ใช่ นี่เหรอ เออ ทบ
ไปไปไป
ได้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 
แม่ไปไหน
ไปฮะ
มาแล้ว
โอเค
ไอ้
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ลูดบอลหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
จับบอลไหม
ไป
เอานับอยู่เอาอยู่
เน่
มาแล้วมา
แล้ว
สะท้อนสิมืดก่อน
สวยทุบเลยหนูทุบเลย
รัก
เออชอบแกล้งผู้ชายอ่ะ เดี๋ยวผู้ชายก็เหนื่อย
แปดต่อเก้านะคะ
สิบห้านะเนี่ย
แม่ขอลูกเราชนะแล้ว
เกมสิบห้านะเราลงเราต้องลง
แม่เรื่องผู้ชายแม่
ที่เฟซบุ๊กไว้ว่าใครชนะ
สร้างแลนด์มาร์คไปไปไม่เป็นสวยบอบอ
เออ หยุมไป
สิบต่อแปด
กลางก็ตบได้
เออ เดี๋ยวตั้งให้
เอาทำไมแม่เกตตบด้วยอุตสาห์โข
ทีหลังให้หน่อยแบบบอลตั้งน่ะกระโดดพุ่งเหมือนชาชูออนวันนี้ให้ดูหน่อย
เธอไม่มีสิทธิ์นะ
ช้าชวนโนโคย
แม่ไม่ต้องตบเขาไม่ให้แม่ตบหรอก
เอาเร็วตบ
แม่หนูหนูหนู
บอลต่ำนิดนึงบอลต่ำนิดนึงบอลต่ำนิดนึงตบดีแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยอะไรมันเนี่ยนอน มันมันเบาๆปล่อยค่ะ
พี่สาย
เท่าค่ะสิบเท่าค่ะ
ไม่ใช่งูเหลี่ยม
เสื้อดำโสดจ้า ชื่ออ้นค่ะ พี่เสื้อเหลือง
เธอก็ โอ้โห
อ้าวผู้ชายจะเปลี่ยนอะไร
ทำไมเอาทำไมเธอไม่เชียร์ให้ฉัน
เอาคอยหายเจ้า
ใครชนะเซตนี้เป็นดาว
ดาวซินโดรม
เพราะว่าเล่นมาทั้ง
ทุบเลยโดนทุบเลยไม่แน่เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ข้ามอะไร ขอให้เราได้สะใจทุบค่ะ
เอาแม่รับ ได้ได้ได้
พี่ตั้มออกมาเธอะเขาจะเล่นห้าคน
โอ้ยกูจะนับแล้วใหญ่อ้นเขายื่นมือมาก่อน
ผิดอีอ้นเหรอ
ใช่กูต้องบอกว่าปออยากเดินทำไมเวลาจับหอยไม่เห็นลื่นเลย
ออกจ้าสิบสองเท่าจ้าสามแต้มนะคะ
เดี๋ยวจะไปหาถ้วยก่อนนะ ไปวัดก่อน
นั่นน่ะถ้วยที่มันเป็นสนิมอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเอามาก่อน
ให้แม่เสิร์ฟให้แม่ตบลูกนึงเร็วตายยูวินตายให้แกตบ
เออ ได้อยู่ บอลเร็วอ่ะ จ่ายปีหลังให้แกหน่อย
เออเจ็ดยุเร็วนะ
โอ้ยฝั่งนี้จะเป็นดาว
นู่นเจ็ดยุเมื่อกี้แล้วใช่ไหมเออแบบเนี่ยสตาร์ทยังดีขึ้นแล้วใช่ไหมดีดขาขึ้นแล้ว
โอ้ยจะแม่นเสิร์ฟเลือกอยู่ผู้เดียวอยู่นั่นน่ะเนาะ เอ๊ะ พอแล้วแม่
สิบสามเท่า
แม่รับนะเออ
อุ้ยเถิบเรียกกูทุบเลยแม่
เอาตบดิ
อ้าวอีวิน ตั้งไกลโพส
เอาดีแล้วดีแล้ว
สามเม็ดเนาะ
คือแม่ตบ ดีแต่บอลตั้งอะไม่ดี
Set point จ้า set point
ก็ใช่ไงตั้งไกล
เออ
ไม่ต้องแยกกันแยกทุกคน
ตาถ้วยมามาฝั่งนี้ได้ถ้วยเร็วๆเอาถ้วยตาไก่ก็ได้
แย่งกันได้ทุกคน
แยกกันรับ